สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ เช้านี้เมนูที่แม่อ้อยจะจัดไปทำบุญก็คือปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมหลักกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไข่เค็มนะคะ สิบ ฟองค่ะ ปลาหมึก หนึ่งกิโลค่ะ นำไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มาหั่นพอดีคำแบบนี้นะคะ คือปลาหมึกเขาสดวันนี้แม่แม่อ้อยไม่จำเป็นต้องลวกนะคะ ถ้าปลาหมึกไม่สดเนี่ยที่เขาแช่หลายวันเนี่ยจะต้องนำไปลวกในน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าในปลาหมึกที่เขาแช่เนี่ยน้ำเขาจะเยอะค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระเทียมสับค่ะ สองช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้า ห้า เม็ดนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นหอมหัวใหญ่หนึ่งหัว ต้นหอมนะคะ เจ็ดต้นค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมอย่างอื่นมาดูพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำตัวน้ำซอสกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะผัดนะคะแม่อ้อยใส่พริกเผาไปก่อนนะคะ เผาสองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อน แล้วก็น้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะเพิ่มความแซ่บนัวด้วยตัวนี้ค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะแม่อ้อยใส่น้ำไปประมาณสองช้อนนะคะ เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเอาประมาณนี้ค่ะ พอให้เขาได้เห็นไข่เค็มเป็นชิ้นเล็กๆมั่งนะคะ อื่นแม่อ้อยใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ นี้แม่อ้อยใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยปลาหมึกเลยค่ะ ตามด้วยน้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะคะตามด้วยน้ำล้างถ้วยค่ะ เสียดายเครื่องนะคะ ทีนี้เรามาตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ ชิมรสชาติก่อนค่ะ อืม โอเค อร่อยค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะตามด้วยตัวนี้เลยนะคะ พริกชี้ฟ้าแล้วก็จัดด้วยไข่เค็มอีกสองฟองนะคะ เน้นๆหนักๆเลยค่ะ เครื่องแน่นๆนะคะ เสร็จตามด้วยตัวนี้นะคะ ต้นหอม แค่นี้เองปลาหมึกผัดไข่เค็มของเราก็ เรียบร้อย น้ำซอสเข้มข้นนะคะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะทีนี้ ดูนะคะ ว่าเครื่องเราแน่นขนาดไหนนะคะ จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะเนี่ย น่าทานมากเลยหอมหอม ปลาหมึกเขาก็สดมากเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะน่าทานไหมคะเนี่ยปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะหอมๆยั่วๆเลยค่ะเช่นเคยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ้อยอิงเขาพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ